ร้อนๆเลยจ้า
บาร์บีคิวครับ บาร์บีคิวยังหมาล่านะครับ <laughs> เงินมา
มีครับผม ครับบาร์บีคิวหม่าล่าเลยจ้า
ครับท่านผู้ชมมากินนะครับร้านนี้
ได้ครับ
พามาแวะ
ซอสทำเองเลยครับ
เที่ยว ซื้อของกินครับตลาดถนนคนเดินครับ ทุกวันอังคารครับในเมืองกาฬสินธุ์ครับตลาดแห่งนี้ครับ
อันนี้เพิ่มซอสเผ็ดไหมครับ เผ็ดน้อยจะเป็นปาปริก้าเผ็ดมากเป็นหม่าล่าเลยครับผม ปาปริก้าเนาะครับเนาะได้ครับ
โอ้ยไข่เนี่ยปลาหมึกแค่
อันนี้เป็นเห็ดย่างเนยครับผม
โอ้โห ย่างละ10 บาทเลยเลยพี่
อันนี้ให้ชิมครับผม
เอาครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับครับก็ มาลองกินเมืองครับ นี่ครับ ซื้อร้านเล่าครับ ร้านบาร์บีคิวครับ ซื้อร้านครับ ครับเป็นซื้อร้านเพิ่นบาร์บีคิวครับ
บาร์บีคิวรูดไม้เลยจ้า
ลวดไม้ของกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ไม้ละ10 บาทครับ ครับมากินล่องครับผม เนี่ยหยาบกระดาษครับเนี่ยเป็นเนี่ยยังเหรอพี่ครับเนี่ย เป็นเนื้ออะไรครับพี่ อ๋อเนื้อวัวจริงๆครับหยาบจริงๆครับรสชาติออกกันหวาน น้ำจิ้มออกรสหวานๆครับ
น้อยน้อยลด
แต่ คล้ายๆจะมีความเปรี้ยวนิดนึงอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่ความเปรี้ยวสู้ความหวานไม่ได้ครับ ความหวาน